สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูพัชจะมาสอนในบทเลขยกกำลังนะคะ ในชื่อตอนการคูณเลขยกกำลังนั่นเองค่ะ มาเลย พร้อมหรือยัง อ่ะ ครูมีโจทย์นะคะ ให้นักเรียนเขียน สอง ยกกำลังเก้า คูณ สอง ยกกำลังสอง ในรูปของเลขยกกำลัง
A few moments later.
เฉลยเนาะ เราก็จะได้เป็น สอง ยกกำลังเก้าเนี่ย หมายถึง สอง คูณกัน เก้า ตัวนะคะ สอง คูณกัน เก้า ตัวเราก็จะได้ ห้าร้อยสิบสอง เนาะ แล้วก็ สอง คูณกัน สอง ตัวก็คือ สอง ยกกำลังสอง ก็จะได้ สี่ นะคะ เอา ห้าร้อยสิบสอง ไปคูณ สี่ เราก็จะได้ สองพันสี่สิบแปด นะ แล้วเราก็จะได้ว่ามันคือ สอง ยกกำลัง สิบเอ็ด นั่นเองนะคะ โดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบเนาะ คราวนี้ทำวิธีเมื่อกี้ค่ะ ก็คือจะช้า เพราะฉะนั้นเราลองเติมลงในตารางกันดูนะคะ อ่ะ จากตารางที่นักเรียนเห็นเนี่ย มันก็จะมีตัวอย่างเนาะ สอง ยกกำลังสาม คูณ สอง ยกกำลังสอง ก็เกิดจาก สอง คูณกัน สาม ตัว แล้วก็ไปคูณกับ สอง คูณกัน สอง ตัวนะคะ ผลคูณในรูปเลขยกกำลังก็คือ สอง ยกกำลังห้า เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังของตัวตั้งก็คือเลขเลขสามนะคะ เลขชี้กำลังของตัวคูณก็คือเลขสองนั่นเอง แสดงว่าเลขชี้กำลังของผลคูณที่เราคูณได้ก็คือเลขห้านะคะ อ่ะ ให้เวลาทำ จับเวลานะคะ ให้เวลาทำนะ สองนาทีค่ะ
A few moments later.
เฉลยนะคะ เฉลยเนาะ จากตารางเนี่ยให้นักเรียนสังเกตและสร้างข้อความคาดการณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเลขชี้กำลังของทั้งตัวตั้งตัวคูณแล้วก็ผลคูณนะคะ เฉลยนะ เราก็จะได้ ข้อสองเนี่ย สาม ยกกำลังสี่ คูณ สาม กำลังสาม ก็คือ สาม คูณกัน สี่ ตัว แล้วก็ สาม คูณกัน สาม ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นผลคูณในรูปเลขยกกำลังก็คือ สาม ยกกำลัง เจ็ด นั่นเองนะคะ แสดงว่าเลขชี้กำลังของตัวตั้งเราก็มองกลับไปที่โจทย์เนาะ ก็คือเลขสี่นั่นเอง เลขชี้กำลังของตัวคูณก็คือเลขสาม แสดงว่าเลขชี้กำลังของผลคูณก็จะเป็นเลขเจ็ดนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะ ข้อสามก็เหมือนกันนะคะ ลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังห้าคูณกับลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังสี่ เราก็สามารถเขียนการคูณเลขยกกำลังโดยใช้บทนิยามได้แบบนี้นะคะ จากนั้นผลคูณในรูปเลขยกกำลังเนี่ย เราก็เลยจะได้เป็นลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังเก้า แสดงว่าเลขชี้กำลังของตัวตั้งก็คือห้า เลขชี้กำลังของตัวคูณก็คือสี่ เลขชี้กำลังของผลคูณก็จะเป็นเก้านะคะ ทำไปเรื่อยๆเลย ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง คูณ ศูนย์จุดสอง มันก็คือ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดยกกำลังสาม คราวนี้มาคูณกับ ศูนย์จุดสอง แค่ตัวเดียว แสดงว่าเราจะได้ ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะ โดยที่เลขชี้กำลังของตัวตั้งคือ สาม เลขชี้กำลังของตัวคูณก็คือ หนึ่ง นักเรียนสังเกตนะ ถ้ามันไม่มีเลขชี้กำลังเขียนบอก แสดงว่าเลขชี้กำลังของตัวนั้นเนี่ยก็คือเลขหนึ่งนะคะ ต่อไปเลขชี้กำลังของผลคูณก็จะเป็น สี่ ต่อไปมาดูข้อที่ห้านะคะ เศษหนึ่งส่วนสองคูณเศษหนึ่งส่วนสอง อ้าวครูไม่เห็นมีเลขชี้กำลังเลยนะคะ จริงๆแล้วเลขชี้กำลังของมันก็คือหนึ่งเนาะ เราก็เลยจะได้เป็นเศษหนึ่งส่วนสองทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ เลขชี้กำลังเห็นไหมเป็นหนึ่งจริงด้วยนะ แสดงว่าเลขชี้กำลังของผลคูณก็จะเป็นสอง ข้อสุดท้ายนะคะ สังเกตนะ เดี๋ยวครูจะให้สังเกต n กำลังสองคูณ n กำลังสี่เมื่อ n เป็นจำนวนใดๆนะคะ เราก็ใช้บทนิยามก็จะได้แบบนี้ เราก็เขียนผลคูณในรูปของเลขยกกำลังก็คือ n ยกกำลังหกนะคะ เพราะว่ามี n หกตัว เลขชี้กำลังของตัวตั้งก็คือสอง เลขชี้กำลังของตัวคูณก็คือสี่ เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังของผลคูณก็คือหกนั่นเองนะคะ จากตารางสังเกตนะ จากตารางเนี่ยเราคาดการณ์ได้ว่ายังไงบ้างนะคะ เนี่ยครูเห็นเลยเนี่ยเลขชี้กำลังของตัวตั้งกับเลขชี้กำลังของตัวคูณเนี่ย ถ้ามันบวกกันเนี่ยมันจะได้เลขชี้กำลังของผลคูณเลยนะคะ สังเกตนะ อ่า สี่บวกสามก็จะได้เจ็ดนะคะ ห้าบวกสี่ก็ได้เก้า สามบวกหนึ่งก็ได้สี่ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง แล้วก็สองบวกสี่ก็จะได้หก เอ้ย แสดงว่าอะไร แสดงว่าอะไร เราสามารถลัดกว่าเดิมได้นะคะ อ่า ในกรณีทั่วไปเนี่ย เราจะพิจารณา a กำลัง m คูณ a กำลัง n นะ เมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ เราก็ลองมาทำตามบทนิยามดู a กำลัง m ก็คือ a คูณกัน m ตัว แล้วก็มาคูณกับ a กำลัง n ก็คือ a คูณกัน n ตัวนะคะ แสดงว่าสองตัวนี้มาคูณกันก็จะเท่ากับ m บวก n ตัว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า อ๋อ a กำลัง m คูณ a กำลัง n ก็จะเท่ากับ a กำลัง m บวก n นั่นเองนะคะ จึงเกิดออกมาเป็นสมบัติของการคูณเลขยกกำลังค่ะ เขาบอกไว้ว่าเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ m และ n เป็นจำนวนเต็มบวกด้วยนะ a กำลัง m คูณ a กำลัง n เนี่ยจะเท่ากับ a กำลังเอา m บวก n ได้เลยนะคะ ก็คือเอาเลขชี้กำลังบวกกันได้เลย อ่ะมาดูข้อนี้ พอเรารู้สมบัติของการคูณเลขยกกำลังแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำการคูณเลขยกกำลังเนี่ยให้เร็วได้ยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ ห้า ยกกำลังสามคูณกับ ห้า ยกกำลังสี่ เราก็เอา สาม มาบวกกับ สี่ ได้เลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ ห้า ยกกำลังเจ็ดนั่นเอง เห็นไหมง่ายเลยนะคะ ต่อไปมาดูตัวอย่างที่สอง เริ่มมีความยากอีกเลเวลหนึ่งแล้วเนาะ สี่สิบเก้า กับ เจ็ด กำลังสิบเนี่ย ฐานเนี่ย ฐานของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะ ฐานของเราเนี่ยตัวหนึ่งเป็น สี่สิบเก้า ตัวหนึ่งเป็น เจ็ด ไม่ได้ สมบัติการคูณเลขยกกำลังเนี่ยฐานจะต้องเหมือนกันนะคะ คูณกันจึงเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ เพราะฉะนั้น สี่สิบเก้า เราก็คิดเลยว่าแม่เจ็ดได้ไหม ถ้าฐานเป็น เจ็ด เจ็ด คูณอะไร ได้ สี่สิบเก้า ก็คือ เจ็ด คูณ เจ็ด เพราะฉะนั้นครูก็เลยทำเป็น เจ็ด ยกกำลังสองนะคะ แล้วก็ค่อยเอาไปคูณกับ เจ็ด ยกกำลังสิบ ครูก็เลยเอาเลขชี้กำลังเนี่ยมาบวกกันคำตอบข้อนี้คือ เจ็ด ยกกำลังสิบสอง นั่นเองนะคะ อ่ะ ให้สองข้อ จากที่ครูสอนไปเมื่อกี้ลองทำเอง สอง ข้อให้เวลา สอง นาทีค่ะ
A few moments later.
เฉลย เฉลยนะคะ เฉลยนะ ข้อหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้ว่าลบสองทั้งหมดยกกำลังสิบสามนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อสองจะตอบเป็นทศนิยมก็ได้นะ หรือจะตอบเป็นเศษส่วนก็ได้นะคะ เฉลยครูขอตอบเป็นทศนิยมแล้วกันนะคะ เราก็จะได้ ศูนย์จุดห้า เอาสองมาบวกสี่ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ทั้งหมดยกกำลังหกนั่นเอง ง่ายไหม ง่ายไหม อ่า สรุปให้ฟังหนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้ต้องจำสมบัติการคูณเลขยกกำลังได้แล้วเนาะ สมบัติการคูณเลขยกกำลัง ถ้าจำง่ายๆเลย ฐานต้องเหมือนกัน คูณกันอยู่ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะคะ ย้ำในข้อนี้ อ่ะ มาดูความยากขึ้นและ อ่า เราเริ่มยากขึ้นแล้วนะคะ จงเขียนผลคูณของลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่คูณกับสามยกกำลังห้าในรูปของเลขยกกำลัง สังเกตนะคะ ลบสามทั้งหมดยกกำลังสี่เนี่ย มันคือลบสามคูณกันสี่ตัว ก็จะได้แปดสิบเอ็ด ครูก็เลยลองทำเป็นสามยกกำลังสี่ดู มันก็ได้แปดสิบเอ็ด เอ้า แสดงว่าคำตอบมันเท่ากัน เพราะฉะนั้นเราแปลงร่างตัวฐานกลับไปกลับมาได้ ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่ สังเกตนะคะ อ่า จากตัวนี้ อ่า จากที่ครูลองทดลองทำตัวนี้ ครูก็จะแปลงร่างจากลบสามเป็นสามอ่า สังเกตว่าฐานมันเหมือนกันแล้ว สามยกกำลังสี่คูณสามยกกำลังห้า แสดงว่าเราก็จะใช้สมบัติได้เลยนะคะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน ก็จะได้เป็นสามยกกำลังเก้านั่นเองเนาะ ตอนนี้เราได้ความรู้เพิ่มขึ้นแล้วนะคะว่าถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เมื่อไหร่ สามารถ แปลงร่างอ่ะครูใช้คำว่าแปลงร่างเนาะแปลงร่างฐานเนี่ยจากลบเป็นบวกบวกเป็นลบได้ไปต่อในตัวอย่างที่สองอ่าตัวอย่างที่สองมีตัวไหนแปลกเพื่อนคะมีตัวไหนแปลกเพื่อนตัวเจ็ดยกกำลังสามอ้าวคราวนี้เราเปลี่ยนเป็นลบเจ็ดยกกำลังสามได้ไหมอ่ามาดูกันนะคะคำตอบเนี่ยครูบอกแล้วเมื่อกี้ว่ามันไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่เราจะไม่สามารถเปลี่ยนตัวฐานได้แต่ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เมื่อไหร่เราสามารถเปลี่ยนตัวฐานได้เพราะฉะนั้นครูก็เลยจับตัวที่มันฐานเหมือนกันก่อนก็คือลบเจ็ดกับลบเจ็ดเนี่ยเอามาทำกันก่อนก็จะได้เป็นลบเจ็ดทั้งหมดยกกำลังหกนะคะคราวนี้อพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยระหว่างหกกับสามเนี่ยหกมันเป็นเลขคู่เพราะฉะนั้นมันเปลี่ยนเปลี่ยนฐานจากลบเจ็ดเนี่ยเป็นเจ็ดได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตอบเป็นเจ็ดยกกำลังเก้านั่นเองนะคะต่อไปมาดูตัวอย่างที่สามตัวอย่างที่สามอุ้ยเริ่มยาวขึ้นแล้วนะคะโอ้ทำยังไงดีทำยังไงดีอืมฐานไม่เหมือนกันเลยฐานไม่เหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้ากรณีที่ฐานไม่เหมือนกันเลยแล้วเราแปลงร่างฐานก็ไม่ได้ด้วยเพราะเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่เนาะเราเนี่ยก็ต้องทำตามบทนิยามเหมือนเดิมไป step แรกก็คือเอาลบสี่คูณกันสามตัวก็จะได้ลบหกสิบสี่แล้วก็ลบสองคูณกันสามตัวก็จะได้ลบแปดจากนั้นนะคะสังเกตครูจะดึงลบออกมาจากหกสิบสี่แล้วก็ดึงลบหนึ่งออกมาจากแปดทำไมอ่ะมาดูกันนะคะทำไมทำไมเพราะลบหนึ่งดันไปคูณลบหนึ่งเนี่ยได้หนึ่งแล้วก็เราก็จะเป็นเอ่อหกสิบสี่เนี่ยสามารถแปลงเป็นสี่ยกกำลังสามได้นะคะแล้วก็แปดคูณสองดันได้สิบหก สิบหกคือสี่ยกกำลังสองนั่นเองแล้วหนึ่งคูณอะไรก็จะได้ตัวนั้นแสดงว่าเราจะเหลือจริงๆเนี่ยเราจะเหลือแค่สี่ยกกำลังสามคูณสี่ยกกำลังห้าแล้วก็คูณสี่ยกกำลังสองซึ่งฐานมันเหมือนกันแล้วฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกันได้เลยนะคะบวกทีเดียวได้เลยเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่ยกกำลังสิบนั่นเองต่อไปนะคะอ่าจากที่ครูสอนเมื่อกี้ลองทำเองสองข้อนะคะอันนี้ให้เวลาเยอะหน่อยนะกดฟรีซไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาดูเฉลยนะคะ
A few moments later.
เฉลยนะคะข้อนี้ข้อนี้เฉลยเนาะข้อหนึ่งนะคะเราก็จะได้ว่าห้ายกกำลังหกเพราะว่าหกเป็นเลขคู่เนาะแปลงร่างฐานกลับไปกลับมาได้นะคะเราก็จะได้ห้ายกกำลังแปดบางคนสงสัยคู่ขาหนูแปลงจากห้ายกกำลังสองเป็นลบห้ายกกำลังสองได้หรือไม่คำตอบก็คือได้นะคะได้เลยเพราะครูบอกแล้วว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เนี่ยสามารถแปลงร่างตัวฐานกลับไปกลับมาได้จากลบเป็นบวกบวกเป็นลบได้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้มีสองคำตอบเนาะก็คือใครจะตอบห้ากำลังแปดก็ได้หรือว่าจะเป็นลบห้าทั้งหมดยกกำลังแปดก็ได้นะคะเพราะว่าคำตอบมันเหมือนกันต่อไป ข้อสองนะคะ ข้อสองตัวที่ไม่เหมือนเพื่อนที่สุดเนี่ยก็คือเลขแปด เพราะฉะนั้นจะต้องทำแปดให้เป็นฐานสองเหมือนเพื่อนก่อนนะคะ ครูก็เลยจะได้เป็นสองยกกำลังสามคูณสองยกกำลังสามแล้วก็คูณสองยกกำลังสี่สังเกตครูแปลงร่างฐานเรียบร้อยแล้ว เพราะเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่นะคะ จากนั้นตามสมบัติการคูณเลขยกกำลังเลยค่ะ ฐานเหมือนกันคูณกันเอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบสองยกกำลังสิบเห็นไหม ใครถูกบ้าง แสดงว่าเริ่มเข้าใจแล้วนะคะ อ่ะ ครูขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ทบทวนนิดนึง อ่ะ เด็กๆดูนะ จากตัวอย่างที่หนึ่งเนี่ยที่ครูสอนไปว่าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่สามารถแปลงร่างฐานได้นะคะ ขอสรุปให้นิดนึงเนาะ ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่แปลงร่างฐานไม่ได้ ขอเหตุผลนิดนึงว่าทำไมเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่เนี่ยถึงแปลงร่างฐานไม่ได้ สังเกตว่าสามยกกำลังห้าเนี่ยเราจะได้สองร้อยสี่สิบสามแต่ถ้าเป็นลบสามทั้งหมดยกกำลังห้าเนี่ยเราจะได้ลบสองร้อยสี่สิบสาม สังเกตว่าคำตอบมันมันไม่เหมือนกันนะคะ มันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงเป็นที่มาที่ครูบอกว่าให้จำอย่างนี้นะ ก็คือถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคู่เนี่ยแปลงร่างฐานได้ แต่ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่เนี่ยแปลงร่างฐานไม่ได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงไม่ได้นะคะ อ่ะสรุปวันนี้เราได้เรียนในเรื่องของอะไรไปบ้างแน่นอนเลยวันนี้สมบัติการคูณเลขยกกำลังต้องจำให้ได้แล้วนะตอนนี้นะคะ a กำลัง m คูณ a กำลัง n จะเท่ากับ a กำลัง m บวก n ถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆเข้าใจได้ง่ายๆก็คือถ้าฐานเหมือนกันกำลังคูณกันอยู่ให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะ เก่งมากค่ะ